ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆครับผม เนื่องจากโรงรถผมว่างมากนะตอนนี้ผมได้ขาย KE 70 คันสีเขียวผมไปแล้วนะ เรื่องมันเศร้านะ เดี๋ยวเรามีตังค์เราเก็บตังค์ได้เราค่อยหาใหม่นะ แต่วันนี้เราจะไปดูรถ ของเราอ่ะนะที่ผมเล็งๆไว้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูรถกัน ตอนนี้เหลือแค่ คันนี้ น้องดวงใจ น้องโน่ ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆโล่ง โล่งๆนี้คือว่าผมได้ขายคันเขียวผมไปแล้วนะ Toyota KE 70 คันสีเขียว อยู่ในคลิปแรกๆเลยนะ สามแล้วสามแล้วโอเครอบสุดท้ายแล้วนะอย่าให้ขายหน้าแล้วลูกพ่อ หวานหวานหวาน มาแล้วรอบที่สี่เลยนะ รอบที่สี่รอบที่สี่ติด ว้าว ไปแล้วมีคนมาเอาไปแล้ว ครับผม แต่ไม่เป็นไร ผมจะพาเพื่อนไปดู รุ่นอะไรสักรุ่นเนี่ยแต่มันเป็น2ประตูคูเป้ผมจะไปเล่นแบบ เล่นแบบคูเป้มั่งแล้วนะ2ประตูที่ขายคืออยากไปเล่น2ประตูมั่งนะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูสีคันนี้สีจี๊ดจ๊าดสะใจเลยแหละ ว่ามันจะเป็นยังไงคันไหนรุ่นอะไรไปดูกันเลยดีกว่านะไป ตามรถ ไม่มีแล้วรถใหญ่ ขับไปก่อนขับไปก่อน รูปร่างภายนอกขับผ่านทุกวันนี่มันโอเคเลยนะจะลองถามดูว่าราคา มีพงมีผุไหมไป
โอ้โห สีโดนใจ ภายนอกลิ้นหน้านี่สวยงามมาก รุ่นอะไรวะเนี่ย โตโยต้าแน่เลย แม่งโดนว่ะ ภายนอกแม่งแบบคือแบบสภาพดีมากอะภายนอกนี่ผ่านเลยอะ แบบแรกนี่คือผ่านเลยอะ
มันโตโยต้าอะไรนะเนี่ย KE ป่ะ หรือเลสัน ผมเพิ่งขาย K ไปคันนึงไง หาคันใหม่อยู่ คูเป้เนี่ย ตัว100 XR คันเขียว
สภาพภายนอกผ่านนะภายในเห็นแวบๆเบาะเก่ามาก โหอันนี้ฝาปิดน้ำมันผมชอบมันอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิก โอ้โห ท่อทำมาแล้วด้วยเหมือนจะเป็นเครื่องน่าจะทำมามั่งด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดาเจ้าของเขาไม่อยู่ด้วยวันนี้ โอ้โหไอ้ นี่มันไอ้นี่มาด้วยนี่หว่าตีโป่งอ่ะเป็นโป่งเย็บ ไฟทงไฟท้ายครบ เนี่ยมันเป็นโป่งเย็บ สวยสวยสวย แล้วผมชอบที่แบบไอ้กระจังหน้าอยู่ครบไฟตากลมด้วยนะแล้วก็ลิ้นหน้าแบบนี้นะ จำหน่ายนี่เลยที่นี่เลย แต่นี่คือเต็นท์เขาแต่คันนี้ไม่ใช่รถเต็นท์เป็นรถของลูกชายของเจ้าของร้าน เนี่ยชอบที่ไฟกลมมันนะครับเนี่ย จังหน้า มันยังติดดีอยู่เลยอ่ะ ภายในผมเบาะพวงมาลัยเดิมด้วยพวงมาลัยแบบตรงรุ่น
ที่บ้าน
ผ่านหรือเปล่าอะเขามัดจำไว้แล้ว
มัดจำไว้เท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจ
เขา50,000ใช่ไหม ถ้าผมเกทับ10,000ก็น่าจะได้
หรอ
ครับผม ผมขายไปแล้ว
โอ้โดนปาดหน้าไปแล้ว ขับกระบะเหมือนเดิมดีกว่านี่ผมเอาคันนี้มา อันนี้เราได้ขอดูภายในเขาหน่อยนะ พอหลุดมัดจำอะไรได้ตัดสินใจง่ายๆนะโอเค ขายไงวะทางนี้ปะเนี่ย ไม่กล้าบิดแรงนะกลัวเขาพัง นี่โอเคได้แล้ว
อ๋อนี่ภายใน
โอ้ภายในก็โอเคเลยนะโดยรวมของเก่าอยู่ครบเพียบเลย
กล้อง พวงมาลัยเดิม
พวงมาลัยนี่ไม่ต้องเปลี่ยน
นี่มีคอนโซลแตก หน่อย พูดถึงสภาพภายนอกมันโอเคเลย
หลังยังอยู่ รออีกหน่อย โอ้ข้างล่างต้องเก็บเยอะอยู่ เชียงกงน่าจะมีเนี่ยนี่พวงมาลัยเดิมโตโยต้าเอาเป็นรุ่นโตโยต้านี่เอง วิทยุเดิมหูของเดิมยังอยู่ครบอะครับ สุดยอด โอ้โห บานเปิดประตู ผมไม่อยากไปทำหมุนเหมือนอะไรเล่นเขาบ้างนะเดี๋ยวหลุดอะไรเป็นอะไรไปซวยเลย ตรงนี้ ลองนั่งดูแล้ว เฮ้ยหรือนี่มันจะเป็น KE 30ว่ะ Toyota KE 30หรือเปล่า นี่เขาเรียกว่าหน้าจอแบบหน้าจอหลุมอ่ะไม่แน่ใจหน้าจอหลุม หายากมันเดิมๆต้องเก็บสายไฟให้เรียบร้อย เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมว่า คอนโซลที่แตกแล้วก็เบาะหลังยังอยู่ครบ สบายบือ ได้ไปนี่เฟี้ยวเลย กระจกมองข้างแบบที่ชอบโอ้โหครบ
เปิดตรงนี้หรือเปล่า อันนี้โช้คเปิดฝาโปรงหรือเปล่าอะ ผมไม่กล้า โอเคแต่เขามีคนมัดจำไปแล้ว นะ ต้องต่อ3 ปีเอ็ด ต้องต่อปีนี้แล้วเนี่ยงั้นยาว ภาพข้างนอกโอเคเลย
เขาต่อหรือยังอ่ะเราไม่ได้ติดหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ
มอเตอร์สี สวยสวย ยังไงถ้าไม่ผ่านก็โทรหาผมได้
ได้ได้
เอาไปผมเอาไป โอ้แต่ข้างในช่วงล่างมันไปหมดแล้วไม่ใช่ข้างในสายไฟอะไรมันไปหมดแล้วต้องเก็บ
แน่น อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เยอะอยู่ โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามาเดี๋ยวอาจจะดูเครื่องขอดูเครื่อง
ครับครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็พอแค่นี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะว่าผมจะได้คันนี้เปล่านะ แต่เป็นคนมัดจำไปแล้วไม่รู้มัดจำเมื่อไหร่ แต่ขายราคาเฟี้ยวฟ้าวมากแบบโดนใจมากเลยอะ โอเค ถ้าเขาโทรมาผมก็จะเข้าไปดูขอดูเครื่องดูอะไรอย่างงี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ผมถึง เท่าไหร่วะ150กว่าแล้วมั้ยผมอยากได้สัก1,000 คนนะ1,000 ติดตามนะผมมีของรางวัลแน่นอนนะ ผมไม่ขออะไรมากไม่ขอ1,100ไม่ขอ10,000ขอแค่1,000 คน subscribe พอนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะว่าผมจะได้คันแดงนี้ด้วยไหมนะ ราคานี้โอ้โหน่าโดนมากโอเคบ๊ายบายเพื่อนไว้เจอกันใหม่